แล้วก็มีคำถามนะคะที่ถามมานะคะ สามารถซ้อนภาพถ่ายทางอากาศได้ไหมครับ อันนี้ได้ไหมคะคุณวินัยในส่วนนี้
ยังไม่เคยลองครับแต่ผมเข้าใจว่าได้นะครับแต่ถ้าดูจากตัว format ของการที่ ตัว OpenRoads ดึงเข้ามาเนี่ยสามารถดึงในรูปของตัวที่เป็น survey เป็นภาพถ่ายทางอากาศอะไรต่างๆได้นะครับ แต่ที่เนื่องจากว่าด้วยอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นนะครับวัตถุประสงค์หลักของผมตรงนี้นี่ก็คือดึงมาใช้เพื่อการ ออกแบบสะพานเพราะฉะนั้นข้อมูลตัวที่มาจากงานเลขาคณิต มาแบบไหนผมก็จะเอาตัวนั้นมาแบบตรงๆเลยนะครับ แต่ถ้าข้อมูลที่เลขาคณิตออกมาเป็นตัว ภาพถ่ายทางอากาศ ผมเข้าใจว่าน่าจะดึงได้นะครับแต่ยังไม่เคยได้ไฟล์ในรูปที่เป็นภาพถ่ายทางอากาศมาใช้สำหรับ งานสะพานนะครับ ส่วนใหญ่จะได้ออกมาเป็นไฟล์อย่างที่เมื่อกี้ครับเป็นไฟล์ XML นะครับ
แล้วก็ อันนี้เป็นคำถามส่งมาทางแชทนะคะ คุณวินัย
ครับ
ถามว่ามีสรุปค่า cut fill ไหมครับ
มีครับ
มีค่ะอันนี้
เช่นเหมือนกับ Civil 3D เลยถ้าตัวส่วนของ OpenRoads นะครับเท่าที่ผมรีวิวเข้าไปแบบเร็วๆนะครับ ก็คือมีเช่นเดียวกับตัว Civil 3D หมดเลยทุกอย่างองค์ประกอบนะครับคล้ายๆกัน ก็จะมี cut fill ต่างๆสรุปตัวเลข cut fill ออกมาเป็นตารางนะครับ
ได้แล้วก็มีอีกคำถามจากคุณ จักรพงศ์นะคะ ต้องใช้ฮาร์ดแวร์สเปคสูงไหมครับ เพราะผมเคยเห็นฝั่ง Autodesk ค้างบ่อยครับ
ค่อนข้างสูงครับ
Autodesk ขอโทษค่ะพูดผิด
ค่อนข้างสูง เนื่องจากว่ามันต้องเปิดพร้อมกันหลายหลายตัวนะครับสเปคเครื่องก็ พอสมควรอยู่นะครับ ปัจจุบันที่ผมใช้อยู่นี่ก็เป็น i9 นะครับ แล้วก็แรม 64
คำถามต่อไปนะคะจากคุณสิทธิชัยค่ะ รูปแบบสะพานสามารถสร้างเพิ่มเองได้ไหมครับ
ได้ครับ อย่างรูปตัวที่เป็น Portal Frame ตัวเมื่อกี้ที่ผมโชว์ให้ดูตัวนั้นก็เป็นตัวที่ผมสร้างเองนะครับ
เข้าสู่ช่วงคำถามตอบกับผู้บรรยายนะคะ โดยคุณวินัยจะเป็นคนถามค่ะ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะคะ ตอบคำถามได้ก็จะมีของรางวัลเป็นที่ระลึกให้นะคะ คำถามแรกเดี๋ยวเชิญคุณวินัยถามได้เลยค่ะ
ครับถามแรกก็คือไฟล์กรณี terrain เพื่อนำมาใช้ในการออกแบบตัวสะพานตัวนี้เนี่ย format ของไฟล์ที่จะใช้ นำมาใช้ใน OpenRoads Design เป็น format ใดครับ ของ terrain นะครับ
คุณสิทธิชัยตอบนะคะ อันนี้ถูกต้องไหมคะ คุณวินัย
ใช่ครับเป็น XML ครับ
อ๋อถูกต้องค่ะ ตบมือค่ะ เย้ คุณสิทธิชัยตอบถูกนะคะ เดี๋ยวสามารถทักมาทาง LINE แอดได้เลยค่ะ @ แล้วก็ REI Software นะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบให้นะคะ
องค์ประกอบของCivil 3D ที่ต้องนำเข้ามาใน OpenRoads Design เพื่อจะนำมาใช้ในการออกแบบสะพานอย่างน้อยสุดนะครับ อย่างน้อยสุดต้องมีอะไรบ้างครับ เอาแบบน้อยสุดนะครับ องค์ประกอบสำคัญที่ต้องนำเข้ามาจาก Civil 3D เพื่อนำมา นำเข้าผ่านทาง OpenRoads Design นะครับ เพื่อจะนำมาใช้ในการออกแบบสะพานนะครับ อันนี้วัตถุประสงค์เพื่อออกแบบสะพานก่อนนะครับ ไม่ใช่ออกแบบถนน อย่างน้อยสุด ต้องมีอะไรบ้างครับ
คุณจักรพงศ์ตอบนะคะ เป็น terrain กับ
Terrain Terrain alignment ค่ะ
alignment ค่ะ
ต้องไหมคะ
ครับถูกครับ
ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เย้ ค่ะเดี๋ยว ได้รับของรางวัลนะคะ เดี๋ยวคุณจักรพงศ์ทักไลน์มาได้เลยนะคะไลน์แอดนะคะ
คำถามที่3นะครับ ไฟล์ format ที่ใช้ ในทั้ง OpenRoads Design OpenBridge Modeler ต่างๆ ตอนนี้ใช้ format ไฟล์รูปแบบใดครับ
คุณสิทธิชัยตอบค่ะ อันนี้ถูกต้องไหมคะ คุณวินัย
ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับอีกข้อหนึ่งนะครับก็เรื่องของการกำหนด ค่า เทียบกับระดับหลังฐานของฐานรากในโปรแกรม OpenBridge Modeler นะครับ วิธีการกำหนดระดับหลังฐานเทียบกับระดับผิวดิน ตัวเลขที่ป้อนลงเข้าไปนี่ทิศทางจะอยู่ในทิศทางไหนแกน ถ้าถามแบบให้ง่ายขึ้นก็คือ แกน Z จะอยู่ในทิศทางไหนครับ
เป็นคุณจักรพงศ์
คุณจักรพงศ์
ตอบค่ะ ชี้ขึ้นครับ อันนี้ถูกต้องไหม
ครับดิ่งขึ้นครับ
โอเคค่ะ
คะ
ดิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเวลากำหนดค่าระดับหลังฐานเทียบกับระดับ เทอเรนนะครับ จะต้องใส่ค่าเป็นลบนะครับ ถึงจะ หลังฐานถึงจะอยู่จมจากดินลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ ของการนำไฟล์ที่ เป็น Civil 3D ซึ่งเป็น practice ปกติสำหรับการออกแบบงานถนนบ้านเรานะครับ มาเข้าตัว Open Road แล้วก็ Open Bridge Modeler นะครับ ผ่านทางโปรแกรม Open Road เพื่อนำไปใช้ออกแบบสะพานอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำถาม4คำถามนะคะสำหรับการแจกรางวัลนะคะ เดี๋ยวส่วนท่านใดนะคะที่ตอบถูกนะคะ สามารถ add ไลน์ @REI Software ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแอดมินจะตอบคำถามตอบข้อมูลให้นะคะ วันนี้ก็ เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว แต่ดาขอฝากข้อมูลติดต่อไว้นิดนึงนะคะ ของเราก็จะมีทางเว็บไซต์นะคะ REI Software นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แล้วก็มี Line แอดค่ะ ลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ดาขอจบเพียงเท่านี้นะคะดาขอบคุณคุณวินัยแก้วกุลฑลมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาบรรยายในวันนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้า บริษัท REI Software ขอขอบคุณค่ะ